โอ้ยเหี้ยเออ
จงตายซะ
จงตายซะโอ้ แม่งเอ้ย
กี่ชั่วโมง
น่าจะ6 ชั่วโมง
เกมอะไรอะ
เกม Burning Sword Death ค่ะเกมคนไทยภาคไทยนะคะเป็น demo นะตอนนี้จะวางจำหน่ายอีก3 เดือนข้างหน้านะ ลองไปลองเล่น demo ใน Steam ได้นะคะพี่บงกช เออ ภาคไทยโดยพันธมิตรนะพี่โคตรเท่เบื่อ เป็นไง ยังกันหนัง โคตรยาก สำหรับหนูอะมันเล่นยาก เอาเรื่องอยู่ สวัสดีน้องเจมฮัลโหลฮัลโหล เอ็มเอ็ม
หวัดดีค่ะ
สวัสดีเอ็มเอ็ม ผ่านแล้วดีใจไหม มาเล่นเกมจับผิดอีกเปล่า เล่นเกมจับผิดกันอีกเปล่า เออเรียบร้อยพระเอกโดน สุดหล่อของพี่ไม่ เรียบร้อยติดพิษ เรียบร้อยติดพิษ เฮ้ยมันละเอียดกระทั่ง ไอเนี่ยไอศัตรูแม่งมีสิวเซียนด้วยอะ <laughs> เห็นว่า ไอหนวดมีสิวเซียน ดูดีๆดูดีๆ
วันนี้ต้องไปดูแข่งเกมเดี๋ยวแวบแวบมา
กระบี่โล กั น
โอเคเนี่ยมันมีสิวเซียนนะ
ฝ่ามือมารอัคคี
เจ้าโง่
เรียบร้อย โคตรเท่เลยว่ะ เนี่ยลุงมีสิวเซียน
เจ้าแข็งแกร่งมาก
ลุงมี
สมแล้วที่เอาชนะจินสือได้ น่าเสียดาย ที่อาจารย์เจ้าต้องตายเปล่า
โหแต่ภาคเท่
ฮะ
ภาคเท่มากเลยอ่ะชอบ เรียบร้อย ผ่านสักที กดจุด
Burning Sword เดดสัน ปิดบัญชีแค้นกระบี่โลกัน
โอ้ยชอบเกมแนวนี้ตรงแบบ
หาตัวมัน ไม่ว่าเป็นหรือตาย